มีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับอยู่นนทบุรีหลายคนอยากมารับแพะเองนะครับด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้ดู ให้เห็นว่าสิบหกตัวที่ยังเหลืออยู่เนี่ยนะครับ มันมารวมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ถ่ายรูปง่ายครับ เชื่องน่ารักทุกตัวครับ ตัวละ สองพันสี่ร้อย ครับ คุณเห็นไหมครับแพะของผมนะครับตัวขาวสะอาดนะครับ และคุณสังเกตเห็นไหมครับว่าแพะของผมเนี่ยจะมีสีขาวทุกตัวครับ โดยส่วนใหญ่แล้วแพะที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับจะเป็นสีขาวหัวแดงครับ คือ แพะ ที่ผสมกับ พันธุ์ไทยและพันธุ์ต่างประเทศนะครับจึงออกมาเป็นแพะหน้าตาแบบนี้ครับ คือเวลาโตเนี่ยจะโครงสร้างใหญ่ตัวใหญ่ครับ เวลางานของคนอิสลามเขาเขาต้องการตัวประมาณสามสิบโลขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณซื้อแพะไปเนี่ยคุณ ได้ไปใช้ประโยชน์ตรงนั้นแน่นอนครับ ผมขายตัว สองพันสี่ร้อย ครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เพื่อสั่งซื้อผมเลยครับ แค่แจ้งที่อยู่มานะครับหรือจะเข้ามารับเองก็ได้ครับผมขายตัว สองพันสี่ร้อย ครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องหมุนกล้องให้ดูครับ นี่ครับขาวจั๊วตัวตันๆนะครับ นี่ตัวนี้ก็สีสวยครับ หูมันเนี่ยหูแพะก็หนักโลนึงแล้วครับ พาหูไปเผาและจิ้มกับน้ำปลานะครับ น่ารักทุกตัวครับ ใครสนใจนะครับอย่าลืมนะครับผมขายตัว สองพันสี่ร้อย ครับ ส่งของให้ก่อนได้ลูกค้าได้รับและค่อยโอนเงินครับ